โอ้โห ดูสิ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เจ้าอยู่ในดินแดนที่มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ฮะ แล้วถ้าอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย สิ่งที่เจ้าต้องทำนั่นก็คือ หยิบปืนขึ้นมาแล้วต่อสู้กับมันพิทักษ์เมืองนี้ให้ซอมบี้เนี่ยหายไปจากโลกของเรา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากันในเกมซอมบี้ไรอัดนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ซอมบี้เนี่ยเต็มเมืองเราไปหมดเลย ดูจากภาพก็น่าจะรู้นะคะ มีซอมบี้หลายรูปแบบ และความยากเนี่ยมันน่าจะระดับโหดสุดๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพี่แป้งเนี่ยก็ได้ถูกย้ายมาในห้องห้องนึงค่ะ ซึ่งห้องห้องนี้นะคะ มีแต่กระดาษเต็มไปหมดเลย แล้วไม่มีของจริงๆเลยเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ดูจากภาพแล้วเนี่ยน่าจะสวยมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมดบ้าคลั่งเลยดีกว่า ปิ้ว ว้าว นี่เหรอบ้านเมืองของเรา มันก็ยังดูแบบปกติดีนะคะ ไม่เห็นมีซอมบี้อะไรสักตัว เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ไหนเราลองหาดูก่อน สิ่งแรกที่เรามีนะคะนั่นก็คือ เรามีปืนอยู่ในกระเป๋าอยู่2กระบอกค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดอันละ10แม็กนะคะ เฮ้นั่นไง เห็นแล้วซอมบี้อยู่ไกลๆอยู่ตรงนั้น เฮ้ เดี๋ยวมันมา4ทิศทางเลยนะเนี่ย นี่ต้องยิง headshot headshot ไปหนึ่งที มาเลย แน่มันยังมีคนหลงเหลืออยู่ในนี่อีกละเพื่อน มีสิเพื่อน แล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจองด้วยนะ เอ้ย โอ้โห พี่แป้งไม่ถนัด2มือเลย เราต้องใช้2มือแล้วค่ะ มาปามปามแม่นมาก อย่าเข้ามาเจ้าซอมบี้ เอ้ยฉันว่าฉันวิ่งดีกว่า ไอตัวเนี้ยฉันชอบกินมันหอมเหลือเกิน อย่ามายุ่งกับฉันฮ่าฉันมาจากในบ้าน ในบ้านนี้ฉันกินไปหมดแล้ว นี่เป็นซอมบี้กระหร่องนี่นะ ทุกตัวเนี่ยนะคะกระหร่องกองหมดเลย สงสัยจะขาดแคลนอาหาร ชาวเมืองที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วด้วย สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครตอบเลย แสดงว่าไม่มี เอ้ย นี่อะไรเนี่ย ซอมบี้ลูกกอกเหรอ ไงใช่แล้วฉันเป็นซอมบี้ลูกกอกซอมบี้ยังโตไม่สมบูรณ์ เฮ้ย นี่ ออกไปเลย ดูเหมือนว่ากระสุนของเราน่าจะไม่พอ เฮ้ย มันเข้ามาใกล้แล้ว โอ้อุ้ยหลายๆตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยกรูเข้ามาหมดแล้วค่ะ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นรอมันเข้ามาใกล้ๆก่อน เรายิงได้อยู่ โอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กระสุนหมดแล้วเอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กระสุนหมดแล้วทำไง ปืนไปไหนแล้ววะ อ้าวปืนอยู่นี่ อย่าเข้ามา โอ้ยปืนไปแอบทำไมอยู่ตรงนี้เรานี่นะโหเดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกว่าปืนมันจะมี เดี๋ยวนะ นี่มันซอมบี้อะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่สีฟ้าๆเต็มไปหมดเลย โอ้โห บอกฉันซิว่านี่คือ normal ซอมบี้เริ่มมีเลือดอึดขึ้นนะคะไปดูที่ด่านต่อไปกันเลย โอ้โห ตอนนี้เนี่ยพบค่ำแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงที่ซอมบี้เนี่ยดุร้ายที่สุดเลยนะคะและตรงนี้มีค่ายนี่โซนเขตปลอดภัยเขตปลอดภัยของซอมบี้เฮ้ย เขามีไม้ให้เราด้วยนี่นะ ฝึกหวดไว้ก่อน โอ้โห นั่นมันตัวอะไรเนี่ยซอมบี้นักกล้ามเหรอ พ่อครับมากินมันแล้วครับไอ้ ตีเป็นเทนนิสเลยเฮ้ยตอนนี้หลายๆตัวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยว้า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 ยกระสุนมันกระสุนมัน ไม่เอาดีกว่าไม้หวดง่ายกว่า เฮ้ยพวกมันฆ่าพวกของเราไปเยอะแล้ว ถ้าไม้ไม่มีวันพังฉันจะใช้ไม้จนด่านบอสเลยคอยดูเอ้ยโอ้โหลูกพี่ครับ ฉันเดินด้วยความท่าแบบ แอนมากเฮ้ยหัวหน้ามันมาแล้วตัวนั้นอึดมากค่ะตัวนี้อึดมาก เฮ้ยอย่าเข้ามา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  ว้ายลูกกอก โอ้โห ลูกกอกแฝงตัว ตัวน้ำแข็งเราต้องยิงดักไว้ก่อนค่ะเพราะว่ามันตีแบบยากมาก เฮ้ย นี่ มา เอ๊ะ อีเจนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่กับหวดยุง นี่สาบานใช่ไหมว่าแกคือไม้แกคือไม้เบสบอลใช่ไหมไม่ใช่ดาบซามูไรอะจู โอ้โห นี่มันศพซอมบี้เพื่อนฉันตายไปเต็มไปหมดเลยนะฝีมือแกคนเดียวเหรอใช่เลยฝีมือฉันคนเดียวนี่แหละ รู้สึกว่าเราจะซื้อของได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แป้งขอเวลายิงเจ้าซอมบี้พวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันค่ะ เอาล่ะไอตัวนั้น ตัวนั้นอยู่ไกลมากเลยอะ ต้องคอยดูฝั่งนี้ด้วยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะเน่แกรู้ไหมว่าฉันคงกระพันขนาดไหนฉันไม่มีวันตายเด็ดขาดให้กับเงื้อมือแกหรอกนะโอ้โห ยิงไปหลายแม็กแล้วทำไมไม่ตายอีกฉันไม่มีวันตายเพราะแกยิงไม่โดนไงล่ะเอาเหรอฉันยิงไม่โดนเอื้องั้นฉันตายก็ได้ เยี่ยม เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนด่านแล้วค่ะ ไปเลย เอาล่ะด่านต่อไปมาแล้วค่ะ โอ้โห พี่แป้งเนี่ยได้ซื้อปืนกลนะคะมาอีกอันนึงจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆค่ะ ตอนนี้ซอมบี้ก็ยังคงเรืองแสง นี่แกกินสารเรืองแสงกันมาเหรอเปล่าพวกเราไม่ได้กินสารเรืองแสง พวกเราน่ะหล่อจนโอ้โห ตัวของเราเรืองแสงได้ โอ้โหเดี๋ยวมันมาจากทางระเบียงได้ด้วยเฮ้ย อย่าเข้ามานะพวกแก ฉันไม่ยอมให้พวกแกมากินตับฉันแน่นอนไง พวกเราไม่ได้กินตับเราจะกินสมองโห นับวันยิ่งเดินขึ้นมาแบบรวดเร็วมากๆเลยค่ะ เราเหลือกระสุนอีกไม่เยอะแล้วนะคะ ต้องค่อยๆประหยัดกระสุนหน่อย แต่ว่าพี่แป้งเนี่ยใช้ตัวละแม็กเลยแหละโอ้มากอดกันได้ไหมครับกอดกัน โอ้โหไม่ฉันไม่กอดกับแกเด็ดขาด ตอนนี้ยังแค่ตัวเล็กๆนะคะ ยังไม่มีตัวใหญ่เข้ามา ถ้ามีตัวใหญ่เราจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ โอ้โห ตัวนี้เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย มันอาจจะระเบิดก็ได้นะในอนาคต เอาล่ะ ค่อยๆ โอ้ย ตู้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 เงินนี่แบบเยอะมากค่ะ เงินเยอะมาก น่าจะพอที่จะซื้อ shotgun ได้แล้วนะคะ 20,000 เดี๋ยวพี่แป้งขอไปซื้อด่านหน้าแล้วกัน ด่านนี้ที่แบบมันถี่มากโอ้ย ออกไป นี่ฉันไม่ใช่ตลาดสดนะ อยู่ดีๆจะเดินมาขอซื้อปลาทูมาซื้อปลาทูอยู่นั่นน่ะเอ้ยฉันไม่ได้จะซื้อปลาทู ฉันอยากกินสมองคนเละๆอย่างพวกแก อย่ามากินสมองฉันเลย สมองฉันไม่ค่อยมีรอยหยักเท่าไหร่อ่ะเอ้ยโอ้โห เดินมาแบบเหมือนลอยกลางอากาศ คิดว่าตัวเองเป็นวันพีซหรือไง เอาละตอนนี้นี่คะโหพี่แป้งยิงไปแบบ headshot หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เงินนี่ก็ลิงพูนพูนพูนขึ้นไปอีกนะคะ ฮ่าและแล้วด่านต่อไปก็มาถึงเก็บปืนไปก่อน เฮ้ยเอาเป็นว่าด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของเราแล้วกันค่ะ พี่แป้งขอซื้อเป็น shotgun นะคะ shotgun คือตัวไหนอะน่าจะเป็นตัวนี้ โอ้โห damage แรงมาก มีกระสุนอยู่ประมาณ10นะคะ โอเคงั้นซื้อเลย เยี่ยมได้ shotgun มาแล้วหนึ่งค่ะแต่งั้นแล้วก็ไม่รู้ว่า shotgun นี่ เราจะใช้ อ๋อเราต้องใช้แบบดึงๆด้วยอะ โอเค มาสิจ๊ะ <laughs> ยิงได้ไหม เฮ้ยยิงไง อ๋อเฮ้ย ยังไม่ทันได้ยิง ต้องดึงไงอะดึงไงดึงไงดึงไง อ๋อดึงงี้ ไม่อย่าบังอย่าบังฉันดึงไม่เป็น ฉันดึง shotgun ไม่เป็น ไม่เอาแล้ว shotgun ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว shotgun โอ้โห เอ้ยลูกกลับ เอ้ย shotgun ไม่ได้เรื่องเลย มันดึงยากเหลือเกินเฮ้ยแกนี่ฉันจะไปคิดบัญชีกับแกแน่นอนไอ้ shotgun คือยิงทีนึงแล้วก็ต้องดึงทีนึงใช่ไหมคะแต่ว่ามันดึงแล้วแบบมันไม่ไปอ่ะ เห็นซอมบี้อะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเหมือนติดขอบค่ะ แน่ซอมบี้ติดขอบ ตึมไอ้ เดี๋ยวเอา shotgun มา shotgun มา ฮุบ นี่ นี่นะโอ้ได้อยู่ โอ้โห มาลองดู เราอาจจะต้องถือ shotgun มือซ้ายหรือเปล่าเฮ้ยนี่นะเอาดิเอาดิ เอาดินี่อ้ายยะนี่นะ นี่ นี่นะ อ้าว ตายแล้วเหรอ โธ่ สมน้ำหน้าปืนของแกแพงซะเปล่า ฆ่าพวกเราไม่ได้สักตัว โอ้เรายังไม่เจอกับตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เนี่ยพี่แป้งก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าใครเล่นเกมนี้ไม่ต้องไปซื้อ shotgun เลยนะไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย